สำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ขณะนี้อยู่ระหว่างรอประกาศใช้นะคะ ซึ่งหลังจากมีผลแล้วเนี่ยหน่วยงานภาครัฐก็จะต้องเข้าไปเร่งรัดการเบิกจ่าย ทีนี้ทางกรมบัญชีกลางในฐานะที่มีหน้าที่กำกับดูแลบริหารการจัดซื้อจัดจ้าง ก็จะมีเครื่องมือตรวจสอบเพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วโปร่งใส ซึ่งล่าสุดก็ได้ร่วมกับปปช.ในการเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตค่ะโดยกรมบัญชีกลางและสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อต่อต้านการทุจริตและส่งเสริมธรรมาภิบาล ซึ่งพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปช.เป็นประธานในพิธีทั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับการดำเนินงานของภาครัฐให้เป็นไปด้วยความโปร่งใส รวมทั้งเฝ้าระวังและป้องกันปัญหาการทุจริตในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐที่อาจเกิดขึ้นโดย2หน่วยงานจะเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์การเบิกจ่ายเงินงบประมาณภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงรายงานผลสังเกตการในโครงการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมและรายงานผลการตรวจสอบข้อมูลโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐที่คณะกรรมการร่วมมือป้องกันการทุจริตพิจารณาแล้วพบว่าหน่วยงานของรัฐหรือผู้ประกอบการมีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางทุจริตหรืออาจนำไปสู่การทุจริตได้จริงเพื่อให้ปปช.ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
การทำ MOU กับทางกรมบัญชีกลางเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับโดยเฉพาะเรื่อง Data หรือข้อมูลที่ต้องมีการเชื่อมต่อกัน คือระบบกลไกของภาครัฐทุกระบบนะครับ มันจะต้องมีความเชื่อมโยงกันนะครับ ตั้งแต่เรื่องการจัดทำงบประมาณ โดยสำนักงบประมาณ เมื่องบประมาณผ่านแล้วนะครับ ก็จะมีการจัดทำโครงการ มีการจัดซื้อจัดจ้าง หลังจากจัดซื้อจ้างเสร็จก็จะมีการเบิกจ่ายเงิน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถ่ายทอดลงไปเนี่ยนะครับปปชเองเราก็ต้องมีการรับข้อมูลดังกล่าวมา เพื่อมาตรวจสอบแล้วก็ติดตาม รวมทั้งกำกับดูแลแล้วก็เฝ้าระวังนะครับว่า 1. การที่ได้รับงบประมาณมาแล้วเนี่ยเอามาใช้จ่ายอย่างมีประสิทธิภาพไหมมีการทุจริตเรื่องการจัดซื้อจ้างไหมเมื่อจัดซื้อเสร็จแล้วเนี่ยมีการเบิกจ่ายที่มันถูกต้องชอบไหมนะครับ ซึ่งก็จะสัมพันธ์กับทางกรมบัญชีกลางนะครับรวมทั้งงบประมาณด้วยความจริงนะครับ
อธิบดีกรมบัญชีกลางยังบอกเพิ่มเติมนะคะว่าการลงนามความร่วมมือครั้งนี้จะช่วยขับเคลื่อนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐรวมถึงช่วยยกระดับความโปร่งใสของภาครัฐผ่านดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันหรือ CPI ของไทยให้มีอันดับที่ดีขึ้นตลอดจนเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างประเทศที่จะเข้ามาลงทุนในภาคส่วนต่างๆและส่งผลดีต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทย